สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากในวงการอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ คือ Modified Atmosphere Packaging หรือที่เรียกสั้นๆว่า MAP
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้นี่กำลังมาแรงเลย โดยเฉพาะกับพวกอาหารสด อาหารกึ่งชื้น หรืออาหารแนวธรรมชาติที่ไม่ค่อยอยากใช้สารกันเสียกันนะคะ
ครับผม อ้างอิงข้อมูลจากบทความ Modified Atmosphere Packaging for Pet Food Innovation นะครับ เป้าหมายเราวันนี้คืออยากจะมาเจาะลึกกันว่า MAP เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันสำคัญยังไงกับธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยง แล้วก็มีโอกาสอะไรให้เรามองเห็นบ้าง
ค่ะ
จุดที่ผมว่ามันว้าวมาก คือมันช่วยยืดอายุอาหารได้ โดยไม่ต้องพึ่งสารกันเสียเลย
ใช่ค่ะ อันนี้น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ถามแบบพื้นฐานก่อนเลย MAP นี่มันทำงานยังไงครับ ใช่แค่ปรับอากาศในห่อหรือเปล่าครับ
หลักการพื้นฐานก็ประมาณนั้นเลยค่ะ คือเราจะแทนที่อากาศปกติในซองหรือในถาดบรรจุ ด้วยส่วนผสมของก๊าซที่เราออกแบบมาโดยเฉพาะค่ะ
ก๊าซที่ว่านี้มีอะไรบ้างครับ
หลักๆ ก็จะมีไนโตรเจนหรือ N2 นะคะ ตัวนี้จะใช้เยอะหน่อย อาจจะ 70-99%เลย หน้าที่หลักคือไล่ออกซิเจนออกไปให้มากที่สุด
อ๋อ ไล่ออกซิเจนเพื่อ
เพื่อชะลอพวกจุลินทรีย์ที่ต้องใช้ออกซิเจนในการเติบโต แล้วก็ป้องกันเรื่องกลิ่นหืนจากไขมันด้วยค่ะ
เข้าใจครับ แล้วมีตัวอื่นอีกไหมครับ นอกจากไนโตรเจน
มีค่ะ อีกตัวที่สำคัญก็คือคาร์บอนไดออกไซด์หรือ CO2 อาจจะใช้ประมาณ 20-40%ค่ะ ตัวนี้เขาเก่งเรื่องยับยั้งแบคทีเรียกับเชื้อราโดยตรงเลย
ครับผม
ส่วนออกซิเจนหรือ O2 เนี่ย บางทีก็อาจจะมีนิดหน่อยค่ะ แบบน้อยมากๆ 0-5%ในกรณีที่อย่างเช่นอยากรักษาพวกสีแดงสดของเนื้อสัตว์ไว้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเราใช้ก๊าซธรรมชาติมาช่วยควบคุมคุณภาพแทนสารเคมี
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ทีนี้ถ้ามองในมุมธุรกิจล่ะครับ ผลกระทบมันมากน้อยแค่ไหนครับ
โอ้โห ส่งผลเยอะเลยค่ะ มีข้อมูลล่าสุดนะคะ จาก Alice Market Research เขาบอกว่าตลาด MAP สำหรับอาหารสัตว์เลี้ยงทั่วโลกเนี่ย ปี 2023 มูลค่าสูงถึง 1.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะคะ
1,200 ล้านเหรียญไม่น้อยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วยังคาดว่าจะโตขึ้นอีกนะคะ เฉลี่ยปีละประมาณ 8.7%ไปจนถึงปี 2030 เลยค่ะ
แล้วการเติบโตนี่มาจากกลุ่มไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือกลุ่มอาหารสด กับอาหารแนวธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะ กลุ่มที่ใช้ MAP เนี่ยโตแรงมาก ปีละ 15-20%เลย
โห 15-20%
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญกว่าตัวเลขนะคะ คือมันสะท้อนว่าพฤติกรรมคนเลี้ยงเปลี่ยนไป เขายอมจ่ายแพงขึ้นได้นะคะ ประมาณ 25-35%เลย เพื่อแลกกับความสดใหม่ที่นานขึ้น และความมั่นใจว่าเออมันไม่มีสารกันเสียจริง
การยอมจ่ายเพิ่มขนาดนี้ แสดงว่าเขาเห็นคุณค่าจริง ๆ นะครับ
ๆ ชัดเจนมากค่ะ เป็นสัญญาณเลยว่าตลาดต้องการอะไร
แล้วถ้าเจาะจงไปที่ตัวผลิตภัณฑ์เลย แบบไหนที่ได้ประโยชน์จาก MAP ชัดเจนที่สุดครับ
กลุ่มแรกเลยที่เห็นผลชัดเจนมากคืออาหารสดแบบแช่เย็นนะคะ จากเดิมที่อาจจะอยู่ได้แค่ 3-5 วัน พอใช้ MAP ปุ๊บหืมยืดไปได้ถึง 14-21 วันเลย
โห จาก 5 วันเป็น 3 อาทิตย์ นี่มันเปลี่ยนวิธีการขายได้เลยนะครับ
นี้เราก็เติบโตเร็วมากค่ะ
ครับผม แล้วนอกจากอาหารสดแช่เย็น มีกลุ่มอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ อย่างพวกอาหารกึ่งชื้นหรือ semi moist ค่ะ MAP ก็ช่วยให้ลดการใช้สารกันเสียลงได้เยอะมาก อาจจะ 70-80%เลย แต่ยังคงความชื้นความน่ากินไว้ได้
ลดสารกันเสียได้เยอะ แต่ยังชุ่มชื้นอยู่
ใช่ค่ะ หรือแม้แต่พวกขนมอบแห้ง ขนม freeze dry ที่แบบพรีเมียมหน่อย ก็ช่วยรักษากลิ่น รสชาติ ความกรอบ ได้นานขึ้นเป็น 2-3 เท่าเลยนะคะ
อืม แบบนี้ก็ตอบโจทย์เทรนด์ Clean Label ที่คนหาหากันอยู่พอดีเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คนเลี้ยงสัตว์สมัยเนี้ยเขาอยากได้อะไรที่ส่วนผสมง่ายๆ ไม่ซับซ้อน ไม่มีสารเคมีแปลกๆ ที่ไม่จำเป็น
ฟังดูดีมากเลยครับ แต่มันต้องมีเรื่องต้นทุนเข้ามาเกี่ยวข้องแน่ ๆ การลงทุน MAP นี่มันคุ้มจริงไหมครับ มีความเสี่ยงอะไรไหม
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แน่นอนว่ามันมีการลงทุนเริ่มแรกนะคะ ทั้งเครื่องจักรที่ใช้แพ็ค ตัวฟิล์มบรรจุภัณฑ์ก็ต้องเป็นแบบพิเศษหน่อย แล้วก็มีค่าก๊าซที่เราต้องใช้เติมเข้าไป
ครับ
รวมๆแล้วเนี่ยสำหรับผู้ผลิตขนาดกลาง อาจจะเพิ่มต้นทุนราวๆแพ็คละ 4-6 บาทได้ค่ะ
แพ็คละ4-6 บาท
แต่ผลตอบแทนมันก็มาในรูปของราคาขายที่อาจจะตั้งได้สูงขึ้น แล้วก็การลดของเสียจากสินค้าหมดอายุได้เยอะมาก
อ๋อ ลด waste ได้
ใช่ค่ะ แล้วก็เปิดโอกาสขยายตลาดไปที่ใหม่ ๆ ได้อีก ข้อมูลที่มีตอนนี้ก็ชี้ว่าระยะเวลาคืนทุนอาจจะอยู่ประมาณ 12-18 เดือน ถือว่าค่อนข้างเร็วนะคะสำหรับธุรกิจขนาดกลาง
12-18 เดือนก็น่าสนใจนะครับ แล้วเวลาเราจะสื่อสารเรื่องนี้กับลูกค้าล่ะครับ จะบอกเขายังไงให้เข้าใจง่าย ๆ ว่ามันดีกว่ายังไง
หัวใจสำคัญเลยคือต้องทำให้เขาเห็นว่าความสดที่นานขึ้นเนี่ยมันมาจากวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่สารเคมี อาจจะใช้ข้อความที่มันชัดๆไปเลยเช่น สดใหม่ด้วยเทคโนโลยีไม่เติมสารกันเสีย
ครับ
หรือรับประกันความสดนาน 14 วัน อะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อสร้างความแตกต่างสร้างความมั่นใจ
ชัดเจนดีครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่ามีผู้ประกอบการสนใจอยากจะเริ่มใช้ MAP แล้ว มีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ ในกระบวนการผลิต
หลักๆ ก็คงเป็นการเลือกเครื่องจักรให้เหมาะกับกำลังการผลิตของเราค่ะ มันมีหลายระดับตั้งแต่แบบเริ่มต้น จนถึงระดับอุตสาหกรรมใหญ่ๆเลย
ครับ
แล้วที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือระบบควบคุมคุณภาพหรือ QC ต้องเข้มงวดมากๆ ต้องคอยเช็คส่วนผสมก๊าซในแพ็คอยู่เรื่อยๆ ทดสอบว่าซีลสนิทดีไหม ตรวจเรื่องจุลินทรีย์แล้วก็ต้องมีการประเมินด้วยการชิม การดมกลิ่น ดูลักษณะภายนอกด้วยค่ะ
ครบวงจรเลยนะครับ ตั้งแต่เครื่องจักรยันการตรวจสอบ
ใช่ค่ะ ต้องเป๊ะนิดนึงค่ะ
มองไปข้างหน้าอีกนิดครับ เทคโนโลยีนี้มันมีแนวโน้มจะพัฒนาไปทางไหนต่อได้อีกครับ
เทรนด์ที่เริ่มเห็นแล้วก็คือพวก Active MAP ค่ะ
Active MAP
ใช่ค่ะ คือไม่ได้แค่ปรับบรรยากาศตอนแพ็คแล้วจบ แต่มีตัวช่วยทำงานต่อในบรรจุภัณฑ์ด้วย เช่นใส่ซองดูดซับออกซิเจน Oxygen Scavengers เพิ่มเข้าไป หรือใช้ฟิล์มชนิดพิเศษที่เคลือบสารต้านจุลินทรีย์จากธรรมชาติ Antimicrobial Films
อ๋อ ให้มันทำงานต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ เพื่อให้ประสิทธิภาพการเก็บรักษามันดียิ่งขึ้นไปอีก ส่วนกลุ่มเป้าหมายก็น่าจะยิ่งชัดเจนขึ้นในกลุ่มคนเมืองที่เลี้ยงสัตว์แบบค่อนข้างพรีเมียมหน่อย แล้วก็ใส่ใจสุขภาพสัตว์เลี้ยงเป็นพิเศษค่ะ
ฟังดูแล้ว MAP นี่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับสำหรับอุตสาหกรรมอาหารสัตว์เลี้ยงยุคใหม่ ช่วยทั้งเรื่องคุณภาพ ตอบโจทย์เจ้าของที่อยากได้สิ่งที่ดีที่สุดให้สัตว์เลี้ยง และก็ยังเป็นโอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจด้วย
ใช่เลยค่ะ ครบเครื่องเลย แต่ขณะเดียวกันมันก็มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะ
ครับ
คือในเมื่อ MAP มันช่วยแก้ปัญหาเรื่องอายุการเก็บรักษาได้ดีเยี่ยมขนาดนี้แล้วคำถามต่อไปหรือความท้าทายต่อไปก็คือ ธุรกิจจะสร้างสมดุลยังไง ระหว่างการใช้เทคโนโลยีนี้ กับการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ควบคู่กันไปได้ อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปค่ะ